ดึงซอยเขาเลยที่ ทีบท็อปทีบทีบ
ตายพ่อหน่อย
กลับประเทศจะห้องไปเด้อ
ตอนกลับจะกลับมาไม่เป็น
ทีบไปดิ เบรกก็ไม่พอกัน พ่อพ่อพ่อ พ่อ โอ้ยโอ้ยอย่างดิ กินไปยังวะ
มาวิสิเมื่อแล้ว
แสดงดีค่ะ
คนนี้ ครับมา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 ลูกมา
ไม่เห็นจังสันเขาก็จะสั่งเขาอยู่ เขาอยู่น้ำมา โอ้ย ฮะ ไม่เห็นหรอไม่เห็นของปะ สบายใจป่ะครับ
เย็นสบาย
เอ้าหันหน้ามาสิ
ว้าว
ครับเขาถ่ายพี่แอมนะลูก
วัดที่ท้อง
เอา โอ้ยเป็นเสียงแง่ง
ถอบเน้นอก
เอาหนึ่งสองสามมันแน่นอก ยกออก ไปพอแล้วแหละ
ที่แม่น้ำตกแม่คะนิงครับ
โอ้ย อยากได้มากลัวตั้งแต่บ่อยากได้ เอาให้พ่อเถอะ
เอาใหม่เอาใหม่
น้องชื่อเด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิงอะไรลูก ไม่เอาละร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อย ยืนดีๆยืนตรงด้วย ร้องอีกแหม อาย รู้นะเขารู้ว่าวิดีโอเขารู้ว่ากล้อง
ที่วันตู้3 2 1 2
3 2 1
ไม่รู้สัญญาณ ไม่สัญญาณ เพราะว่า
ปลัดแซมกับน้องสาวครับ น้องสาวที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ช่วงนี้กำลังปิกนิกกันที่ น้ำตกสาลิกา
วัฒนะก็บอกนะครับว่าหลังจากที่
ผมอยากทราบว่า
พูดคุยกับทาง
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ขอทราบว่า
นะครับในสนามกีฬาติณสู
พี่เรียนอยู่โรงเรียนไหน
ครับ
แต่งตั้งเจ้าหน้าที่
ชื่ออะไรครับ
แทนผู้อำนวยการกกตทั้ง8เขตที่ลาออกไปแล้ว
พ่อชื่ออะไรครับ
สามารถดำเนินการได้นะครับเพราะกปปสสงขลามาชุมนุมอยู่เหมือน
พ่อชื่ออะไรครับ
สุดท้ายสงขลาเป็นอีกจังหวัด
ไม่รู้จักชื่อพ่อนะครับอันนี้ลงช่อง3นะครับ แม่ชื่ออะไรครับ
ตอนนี้
ดวงเดือนครับ
ตัวเอง
1 2 3
เอาไปวนเนี่ย
เอามาจากไหน